สวัสดีครับ วันนี้จากข้อมูลที่เรามี เราจะมาสำรวจเรื่องราวของเสือโคร่ง Panthera tigris กันนะครับ เป็นสัตว์ที่ทั้งน่าเกรงขาม แล้วก็เอ่อมีเสน่ห์มากๆเลย แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อน่าสนใจนะคะ ที่สัตว์ที่เป็นผู้ล่าสูงสุดในระบบนิเวศอย่างเสือโคร่งเนี่ย กลับถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น นะคะ
ครับ ไอ ยู ซี เอ็น นี่คือองค์กรหลักที่ประเมินสถานะสัตว์ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลล่าสุดนี่เขาประเมินว่าอาจจะเหลือในธรรมชาติจริง ๆ ไม่ถึง สี่พัน ตัวด้วยซ้ำค่ะ ส่วนใหญ่นี่เอออยู่ในอินเดียเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งมันก็ดูขัดแย้งกันอยู่นะคะ สัตว์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมถึงใกล้จะสูญพันธุ์
นั่นสิครับ น่าคิดมาก งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักลักษณะทางกายภาพเด่นๆของมันกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ เป็นสัตว์ในวงแมวที่ใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดในวงแฟลิไดเลย แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ทุกคนจำได้คือ ลายพาดกล่อนสีดำๆบนขนสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับ ที่เขาบอกว่าเหมือนลายนิ้วมือคนเราเลย คือแต่ละตัวจะไม่ซ้ำกันเลย
ถูกต้องค่ะ ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ช่วยในการพรางตัวเวลาล่าเหยื่อได้ดีมากเลยนะคะ แล้วในทางชีววิทยาก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กินเนื้อ มีโครโมโซม สามสิบแปด แท่งค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องพฤติกรรมล่ะครับ เห็นว่าชอบอยู่ตัวเดียวล่ะครับ
ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ จะใช้ชีวิตสันโดษยกเว้นเอ่อตอนที่แม่เลี้ยงลูกอ่อน หรือว่าช่วงผสมพันธุ์
การที่อยู่ตัวเดียวนี่ก็หมายความว่าต้องการพื้นที่เยอะมากๆเลยสิครับ
เยอะมากๆค่ะ ต้องการอาณาเขตกว้างขวางสำหรับหาอาหาร ซึ่งเอ่อตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดเปราะบางมากๆ พอป่ามันลดลงหรือว่าถูกรบกวน ที่อยู่มันก็น้อยลงด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเขามีวิธีประกาศอาณาเขตยังไงบ้างครับ
ก็จะใช้การเอ่อปัสสาวะรดตามต้นไม้ หรือว่าฝักรอยข่วนไว้ตามเปลือกไม้ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการล่าเหยื่อนะครับ ได้ยินว่าบางทีล่าได้แม้กระทั่งลูกช้างจริงเหรอครับ
อืม จริงค่ะ เหยื่อหลักๆ ก็จะเป็นพวกกวางหมูป่า แต่ด้วยพละกำลังมหาศาลก็อาจจะล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าอย่างลูกช้างหรือวัวกระทิงได้ในบางโอกาสค่ะ
โห สุดยอดเลย วิธีล่าคือซุ่มๆเข้าไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะค่อยๆ ย่องเข้าใกล้ๆ แล้วก็จู่โจมกัดที่คอหอยหรือว่าท้ายทอย วิ่งได้เร็วมากนะคะ เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
เร็วมาก แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือเขาชอบน้ำใช่ไหมครับ ต่างจากแมวส่วนใหญ่
ชอบมากค่ะ ไม่กลัวน้ำเลย ชอบว่ายน้ำ แช่น้ำเพื่อคลายร้อน ซึ่งต่างจากแมวใหญ่อื่นๆ จริง ๆ ค่ะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องถิ่นที่อยู่ แต่ก่อนเนี้ยเขามีพื้นที่อาศัยกว้างขวางมากเลยใช่ไหมครับ
กว้างมากๆค่ะ ข้อมูลบอกว่าเคยเจอตั้งแต่ตุรกี ยาวไปถึงตะวันออกไกลของรัสเซียโน่นเลย แล้วก็ลงมาถึงหมู่เกาะซุนดา
แต่ปัจจุบันนี้คือหายไปเยอะมาก
หายไปกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เหลืออยู่แค่เป็นหย่อมๆ ในไม่กี่ประเทศอย่างอินเดีย รัสเซีย อินโดจีน สุมาตราประมาณนี้ค่ะ ประชากรทั่วโลกตอนนี้ก็เหลืออยู่เอ่อราวๆ สามพันแปดร้อย กว่าตัวเท่านั้นเอง
โห ลดลงไปเยอะจริง ๆ และในบ้านเราล่ะครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ในไทยเราคาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในผืนป่าตะวันตกอย่างทุ่งใหญ่นเรศวร แม่วง คลองลาน แล้วก็มีรายงานที่แก่งกระจานกับพาลาบาลาด้วยค่ะ
ก็ยังถือว่าน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับสมัยก่อน แล้วข้อมูลยังพูดถึงชนิดย่อยต่างๆ ด้วย ตรงนี้สำคัญยังไงครับ
ค่ะ ชนิดย่อยหรือ subspecies เนี่ยก็คือประชากรเสือในแต่ละภูมิภาค ที่อาจจะมีลักษณะต่างกันไปเล็กน้อย จากการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆนะคะ เดิมทีเรามี เก้า ชนิดย่อย แต่ว่าเอ่อที่น่าเสียใจคือ สาม ชนิดย่อยสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ คือแคสเปียน ชาวา แล้วก็บาหลี
สูญพันธุ์ไปแล้วหมายความว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมตรงนั้นก็คือหายไปเลย
ใช่ค่ะ หายไปตลอดกาลเลยค่ะ น่าเสียดายมาก
ครับ แล้วชนิดย่อยที่ยังเหลืออยู่ล่ะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ที่ยังเหลืออยู่ก็อย่างเช่น เสือโคร่งไซบีเรีย อันนี้จะตัวใหญ่สุดเลย อยู่ในอากาศหนาว เสือโคร่งเบงกอล อันนี้มีจำนวนเยอะสุดอยู่ที่อินเดียเป็นหลัก แล้วก็มีเสือโคร่งสุมาตรา ตัวจะเล็กที่สุดที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็เอ่อที่น่าห่วงสุดๆ คือเสือโคร่งจีนใต้ค่ะ อันนี้คือใกล้สูญพันธุ์มากๆ เหลือไม่กี่สิบตัวแล้ว
โอ้วิกฤตจริง ๆ นะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องสีพิเศษด้วยอย่างเสือโคร่งขาว
อ๋อค่ะ เสือโคร่งขาวจริงๆ ไม่ใช่เสือเผือกแท้นะคะ แต่เกิดจากยีนด้อยทำให้มีเม็ดสีน้อยลง ตาสีฟ้า ส่วนใหญ่ที่เห็นกันในสวนสัตว์เนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเสือตัวผู้ตัวหนึ่งชื่อโมฮันในอินเดียค่ะ
ครับผม ซึ่งการที่ชนิดย่อยสูญพันธุ์ไป ประชากรลดลง ก็เลยนำมาสู่สถานะปัจจุบันคือใกล้สูญพันธุ์ endangered สาเหตุหลักๆ นี่คืออะไรนะครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่ค่ะ ป่าถูกทำลาย ถูกบุกรุก ตามมาด้วยการลักลอบล่า เพราะว่าอวัยวะต่างๆ ของเสือเนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดมืด แล้วก็มีความขัดแย้งกับคนด้วยค่ะ เวลาเสือออกมานอกป่า แล้วไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงก็อาจจะถูกฆ่าได้
มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ อย่างที่อินเดียมีโครงการ Project Tiger ที่เคยช่วยเพิ่มประชากรได้ แต่สุดท้ายก็กลับลดลงอีกเพราะการล่า
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชี้ว่าการอนุรักษ์มันต้องทำรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ปกป้องพื้นที่อย่างเดียวไม่พอ ต้องจัดการเรื่องการล่าอย่างจริงจังด้วย ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลย
ครับ และเสือโคร่งนี่ก็มีความสำคัญในเชิงวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมครับ
มากเลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความสง่างาม ปรากฏอยู่ในตำนาน นิทาน เป็นสัตว์ประจำชาติของหลายประเทศเลย การสูญเสียเสือโคร่งไปก็เหมือนสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ
สรุปได้ว่าเสือโคร่งเป็นสัตว์นักล่าที่น่าทึ่ง มีบทบาทสำคัญ แต่ก็เปราะบางมาก สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงจริง ๆ นะครับ
ไว้ให้เราคิดนะคะ คือพอเราเห็นชนิดย่อยมันสูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างแคสเปียน ชวา บาหลี แล้วก็มีชนิดย่อยอื่นที่จ่อคิวอยู่อย่างจีนใต้เนี่ย การสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลต่อความสามารถในการอยู่รอดระยะยาวของเสือโคร่งทั้งสายพันธุ์ได้ยังไง ถึงแม้ว่าบางพื้นที่เราอาจจะเริ่มเห็นจำนวนมันเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วก็ตามค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับอนาคตของนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ชนิดนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเสือโคร่งในบ้านเรากันนะคะ จากบทความเสือโคร่ง ผู้รักษาสมดุลป่าและดัชนีอนุรักษ์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำไมสัตว์นักล่าที่สง่างามชนิดนี้ ถึงสำคัญมากๆต่อป่าไม้ของเรา แล้วเอ่อตอนนี้สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ บทความนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่สัตว์นักล่าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าเลย แล้วก็เป็นกลไกสำคัญมากๆ ในการรักษาสมดุลธรรมชาติด้วยครับ
ค่ะ เห็นว่าขนาดตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวผู้เต็มวัยนี่อาจจะยาวถึง สอง เมตรได้เลย
โห
สอง เมตร
ครับ
ยังไม่รวมหางอีกเกือบเมตรนะ น้ำหนักตัวนี้ก็แบบอาจจะถึง สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย กิโลกรัมได้เลย
โอ้โห
ถือเป็นสุดยอดผู้ล่าในป่าบ้านเราจริง
ครับ แล้วด้วยขนาดตัวขนาดนี้เขาก็ต้องการอาหารเยอะมากนะ คือวันหนึ่งๆเนี่ยต้องการเนื้อประมาณ ห้าถึงหก กิโลกรัม
ๆ ทุกวันเลยเหรอครับ ห้าหก กิโล
ใช่ครับ ถ้าคิดเป็นเหยื่อขนาดใหญ่อย่างกวางป่าเนี่ย ปีหนึ่งๆก็ล่าให้ได้อย่างน้อยๆ ก็ ห้าสิบ ตัวเลย หูย ปีละ ห้าสิบ ตัว แสดงว่าในป่าที่เสือตัวเดียวอาศัยอยู่เนี่ยเอ่อต้องมีกวางหรือว่าสัตว์กีบอื่นๆ ให้ล่าอย่างน้อย ห้าร้อย ตัวเลยสิคะถึงจะพอ
ถูกต้องครับ ต้องมีฐานเหยื่อประมาณนั้นเลย แล้วยังต้องการพื้นที่หากินที่กว้างมากๆด้วยนะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตารางกิโลเมตร
โห เกือบ สองแสน ไร่ แค่เสือตัวเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความต้องการที่สูงมาก ซึ่งก็เชื่อมโยงกับบทบาทสำคัญของเขาในฐานะเอ่อที่เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตคีย์สโตน
คีย์สโตน เหมือนหินหลักบนยอดโค้งประตูใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าดึงหินก้อนนั้นออก โค้งประตูก็อาจจะพังลงมา เสือโคร่งก็คล้ายๆกัน จากงานวิจัย Thailand Tiger Project เขาพบว่าเสือเนี่ยมักจะล่าเหยื่อที่โตเต็มวัยแล้ว ซึ่งหลายครั้งก็อาจจะเป็นตัวที่แก่ ตัวที่อ่อนแอหรือว่าป่วย
อ๋อ
การล่าแบบนี้มันช่วยเอ่อควบคุมประชากรเหยื่อไม่ให้มีมากเกินไป แล้วก็เหมือนช่วยคัดกรองด้วย ลดโอกาสที่โรคจะระบาดในฝูงสัตว์กีบ
เหมือนเป็นคุณหมอธรรมชาติ คอยดูแลสุขภาพประชากรสัตว์ป่าเลยนะคะ แล้วที่บอกว่าเป็นดัชนีชี้วัดความสำเร็จของการอนุรักษ์ล่ะคะ อันนี้คือยังไง
ครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากความต้องการที่สูงของเขานั่นแหละครับ คือการที่เราเจอเสือเพิ่มขึ้นแค่ตัวเดียวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเสือตัวนั้น แต่มันเป็นสัญญาณว่าป่าตรงนั้น ระบบนิเวศตรงนั้นต้องสมบูรณ์พอที่จะรองรับเขาได้
อ๋อ คือต้องมีเหยื่อ ห้าร้อย ตัว มีป่าเกือบ สองแสน ไร่ที่ยังดีอยู่
ใช่ครับ ต้องได้รับการดูแลปกป้องมาอย่างดี ในทางกลับกันถ้าป่าไหนเคยมีเสือ แล้วเอ่อเสือมันหายไป อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนภัยสีแดงเลยว่า ระบบนิเวศหรือว่างานอนุรักษ์ตรงนั้นกำลังมีปัญหาใหญ่แล้ว
น่าเสียดายนะคะ พอย้อนไปดูในอดีตเห็นว่าขนาดแถวแถวกรุงเทพสมัยก่อนก็เคยมีเสือโคร่ง
ใช่ครับ มีบันทึกไว้
แต่พอเริ่มมีการล่ามากๆเพื่อการค้า เอาหนัง เอาอวัยวะต่างๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนป่าเป็นพื้นที่เกษตรเป็นเมือง
ครับ
เสือก็เลยถูกแบบผลักดันให้ถอยร่นขึ้นไปอยู่บนเขา แต่ก็ยังไม่วายโดนล่าอยู่ดี
แรงกดดันหลักๆ เลยมี สอง อย่างครับ อย่างแรกคือล่าตัวเสือโดยตรงเลย อันนี้เพื่อการค้าผิดกฎหมาย กับอีกอย่างที่เอ่อร้ายแรงไม่แพ้กันคือการล่าสัตว์ที่เป็นเหยื่อของเสือ จนมันเหลือน้อยหรือหมดไป
อ๋อ คือเสือไม่มีอะไรกิน
ใช่ครับ ฐานอาหารมันพัง เสือก็อยู่ไม่ได้ ขาดตั้งบ้านขาดตั้งอาหารประชากรก็เลยลดลงฮวบหาบเลย
แล้วแล้วปัจจุบันล่ะคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พอจะมีความหวังไหมคะ
เอ่อจากข้อมูลล่าสุดของกรมอุทยานนะนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาคาดว่าตอนนี้เราน่าจะมีเสือโคร่งในป่าธรรมชาติจริง ๆ เหลืออยู่แค่ประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวเท่านั้นเอง
ทั้งประเทศเนี่ยนะคะ แค่ร้อยกว่า สองร้อย ตัวเองเหรอคะ
ครับ เป็นตัวเลขที่น้อยมาก น่ากังวลจริง ๆ แล้วประชากรที่พอจะแบบฟื้นฟูตัวเองได้จริง ๆ เนี่ย มีอยู่แค่ สอง กลุ่มป่าหลักๆ คือกลุ่มป่าตะวันตก แถวห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่ อันเนี้ยอาจจะเยอะหน่อย ราวๆ ร้อยห้าสิบ ตัว
อือหือ
กับอีกกลุ่มคือที่ดงพญาเย็นเขาใหญ่ อันนี้น่าจะมีประมาณสัก สามสิบ ตัว ซึ่งซึ่งจำนวนน้อยขนาดนี้ก็เสี่ยงเรื่องปัญหาเลือกชิดในระยะยาวเลยครับ
ฟังดูเปราะบางมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ยเสือโคร่งสำคัญกับป่าไม้ไทยเรามากๆเลย ทั้งในแง่การควบคุมประชากรเหยื่อ คอยคัดกรองความแข็งแรงของสัตว์ป่า แล้วก็เป็นตัวชี้วัดว่าป่าเราสมบูรณ์แค่ไหน การที่จำนวนเขาลดลงต่อเนื่องนี่ก็เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ การอนุรักษ์เสือโคร่งเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การปกป้องสัตว์สวยงามชนิดเดียวนะครับ แต่มันคือการรักษาทั้งระบบนิเวศเลย ทั้งป่า แหล่งน้ำ สัตว์อื่น ๆ ที่เป็นเหยื่อ ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ความสมบูรณ์ของธรรมชาติเหล่านี้ก็ส่งผลดีกลับมาหาเรา หาคุณภาพชีวิตมนุษย์เรานี่แหละครับ
ค่ะ ข้อมูลวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากๆ ทั้งความสำคัญแล้วก็ความท้าทายนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้าค่ะ อะไรคือคำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเอง หรือว่าร่วมกันหาคำตอบ เพื่อให้คนกับเสือโคร่งเนี่ย พอจะอยู่ร่วมกันได้ในวันที่พื้นที่ธรรมชาติมันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ฝั่งลาวด้วยนะครับ